ครับพี่น้องหลงป่ากับต้นนะครับ พี่น้องเบิ่งทีละ โอ้ยางจนเมื่อย ตัว ยางจนเมื่อยครับพี่น้อง นี่ดอกงาม สวัสดีครับนะครับมื้อนี้นะครับมาพอกับบ่าววีนะครับในช่องบ่าววี Channel นะครับ มื้อนี้เป็น วันที่25นะครับพฤศจิกายนพ.ศ. 2565นะครับ เปิดคลิปมากับพ่อคอนแรกนะครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่งกันครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับมาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อครับ นี่งามๆเลยครับ
ดอกนี้นิ่มเขาได้ตึกน้ำ
นี่ฝนตก
นี่นะบ่ได้เยอะเนาะ
ไม่เห็นไก่แห้ง
ข้างๆนะครับ พอได้ซ้อมโดนก็ดึงไม่ค่อยออกไป ห่าง หายมามันจะเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง บ่ได้มาครับมันหยุดวันกันยากบ่ได้มา มาที่บ่พอยางจนโอ้มันจะแปดชั่วโมงแล้วสิครับ ออกมา เมื่อกี้หลงครับหลงกับดองต้นดองกวนพอดีเลยยางซี่มาพอเห็ด น้ำหากัน ตั้งยันหลงป่าหลงแล้วครับที่แหลง
ผู้หนึ่งเอินหาผู้หนึ่งตัดหาผู้หนึ่งก็ตัดหาคือกัน
ตัดหากันสวนไปสวนมาอยู่
สวนกันไปสวนกันมา
งานสิบ่พอเห็ดหลงทางมาพอเห็ดครับ ดอกนึง ตึงก่อนโอ้ไม่ได้ นะครับ
ปันนี้ก็มีบ่เป็นตามี โอ้มีกัน
สี่ห้าดอก เสียงกอแกกกอแกกคือคนยางเลยยางน้ำไปเลยให้ไกลเลย
ลิงนะจ๊ะ
ไปพี่น้องครับ
พูดหน่อยก่อนแล้วพอ ใช่ไอ้
ไป ยางไป
เออ น้ำเกี้ยวเสีย ดู พี่
เนาะ
ใส่ โอ้ยสองดอกพอได้เล่มครับ
ใส่
ข้างใน ใส่
ตอนนอนนี้ได้ปะเนี่ย
โอ้ได้อยู่ได้อยู่นี่ไอ้วิ่ง
เป็นที่เป็นการละล่าว่าหาวินกันนะฮะเตรียมก่อนนี่อีก จะดอกงาม เอาใหม่ออกไป สองดอกนี้ได้วะเนาะ
ได้
มันเข้าตาดิ เดี๋ยว ได้ละมาก่อนพอยังมันอยู่
ข้างหลังมาใส่ ใส่อ้ายอยู่ใส่
ก่อนเขาเก็บ ว่าแล้วไงมาหากันเฮ็ดเป็นโป่งอะไรตายมีอยู่3 ดอก
<laughs> นี่เด้นี่เด้อ้าย นี่ไอ้วี่ดอกหนึ่งต้องใส่ก่อนเราบ่เห็น
เอ้ย
นี่ใส่ก่อน
เนี่ยลงป่ายังเปล่าไร
บ่หลงดอกตราบใดที่เฮามีโทรศัพท์กับอินเทอร์เน็ต
จานตาไปที่มันบ่มีนี่แล้ว
งานแบตเบิดบ่
มีโทรศัพท์แต่บ่มีอินเทอร์เน็ตนี่พี่ จังไร มันหยุดเกิดเวลาน้อยครับพี่น้อง คือจังเห็ดหยังก็คือจังมันเร็วๆครับมันหยุด อยากเขาโดนๆเขาหมดมือไหม ได้เก็บแบบถ่ายคลิปแบบเต็มอิ่มให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อันนี้ ข้าวเดียวนึง ถึงเวลาจะได้เวลาของงานนี่นะ
ไม่ล่ะ ไปเบิ่งขอนนั่นไอ้วี่อลังการแห้งเลยสิพาไปเบิ่ง
ไปครับไปเบิ่งขอนของน้องต้นนกรพ่อครับ พี่น้อง น้องต้นนกรพ่อครับ เกือบสุดขอน
พาไปมาเบิ่งพี่น้อง
เกือบสุดขอนครับโอ้ยทายให้เบิ่งเลย มันมีแห้งเลยนี่ เห็นมันว่าก็แดดแต่เนาะ แดดส่อง นะครับเนาะเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเนี่ย นี่แต่ดอกงามๆดอกไง ดอกใหญ่มาก
อลังการเลย
อลังการอลังการอลังการ
อลังการที่สุดเนาะของปีนี้
อลังการที่สุดของปีนี้เลย
ว่าแม่นเหมือนนั้นเนาะกว่าหลายแล้วเนาะ
โอ้สุดคอนเลยพี่น้องสุดคอนครับ ทั้งสองมุมเลยพี่น้องเด้อคุณนะมุมหนึ่งยางกับว่าหอนนะครับ ตัวอันนี้นะครับ ขอนใหญ่ อลังการแห่งปีครับ ขนาดที่ตา
เอาตาพี่น้อง
ตาพี่น้อง รับตาท่าน
ไงพุงหมดนึง อุ้ยสีเข็บบ่ เห็นบ่ เห็นบ่หันเนี่ย ที่เป็นตัวแดงๆ นี่ไง นี่อิหยัง
บ่แม่นดอก
บ่ มันว่าสีเข็บ
บ่แม่นเพราะว่าบ่เห็น
พอดึงออกมันแดงๆนะไปแบบนี้หยัง
นี่ดอกนี้
แม่นบ่ให้ตาฝาดพี่น้องเบิ่งซอยกันเด้อบางหัน
มันค่อยเบิ่งคลิปย้อน
ค่อยเบิ่งคลิปย้อนหลัง
มันเขาต้องเขา
แต่คนไทยนี่เสียวแล้วเพราะว่าคนไทยอยู่ตั้งหลังนี่มันกระเด็นไปใส่
ใช่ตั้งไว้ทางมัน ทางมันนะจ๊ะ
ก็บอกง่ายนึงแต่แม่นตาฝาดละคือ
แน่
ว่าน่าจะถ้าตาฝาดก็สิตัวใหญ่แห้งก็คือว่าโอ้ยถามว่าตาฝาดทันดอก
มันไปใส่หรอ มันอยู่น้องเขาสิ ตาฝาดนี่
น่าจะตาฝาด
ตาฝาดตาฝาด
เนี่ย
หันจอดว่าหันไว้แนมตอนนี้
ต้องไปย้อนเบิ่งคลิปแล้วมันแม่นบ่อันนี้ต้นตาฝาด
ถ้ามันมีก็คือสิว่าท่านเลยจะสิไปย้อนเบิ่งคลิปก่อน ยังล่ะ ลิง
เสียงนกเสียงลิงต้องอีกจังหนึ่ง นะตอนนี้ให้วีมาเก็บน้ำแน่ไปที่นี่
เต็มตาเลยนะ
ให้วีมา
เก็บมันเป็นขวัญตากันนะ
ของแล้วของแล้ว
ซ้อมเสมอเนาะ
ซ้อมบิดหู
บ่ได้มากกับซ้อมอยู่ดิ อันไหนก่อนนะ เห็นปะ มาตั้งพี่มาไป ขออนุญาตว่างตาด้วยพี่น้องบ่ถนัดเลย
โอ้ยยุงเต็มเลยยุงกัดเต็มมืออยู่ ตบยุงก็บ่ได้เออ
ตัวบ่ได้ ข้างล่างก็มี
ไปบ่ฮอดดอก
ไปบ่ฮอดกล้องบ่ฮอดเด้อ
กล้อง พี่ยังมีสองสามอันนั่นสิ
ให้ดอก โอเค มาแล้วครับพี่น้องครับออกจากขอนใหญ่มากนะครับพออีกนะครับ อยู่บ่ไกลกันนะพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆครับดอกใหญ่ๆครับพี่น้องเบิ่งนั่นนะ นะครับ ต้องใจมันเกิดอยู่เป็นโซนนะครับอยู่เป็นโซนกันพ่อกับพ่อน้ำกัน อย่างบ่ไกลกันครับ มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง น่าจะเกิดคุณซื้อกุ้งใหม่เนาะ มาครับพี่น้องเก็บน้ำกันครับ ดอกนั่งนิ่มๆอยู่มันถึกน้ำต้องใส่ถึกน้ำฝนมันขึ้นอ๋อ นะครับไม่พร้อม เป็นไร
นี่อยู่ฝั่งซ้ายมือ
อันนี้ว่าอะไรหรอมันนั่น
เป็นแต่นิ่มเลย
นิ่มนิ่มนั่งยังสีแขกแขก อันนี้ได้บน นิ่มนิ่มไม่ได้ตัน
เอาเลย นี่เดี๋ยว
เออดึงไงวะนิ่ม มันได้ถึกน้ำ ดังแขกแขก
เบิด
เนิร์ดครับพี่น้องไป
ลุยต่อครับ
ลุยต่อครับพี่น้องครับ
นี่ว่าไอ้ก้อนฟังล่างผล บ่มีกันนะลุยหาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ก็อีกแล้ว
ป้าดพี่น้องเกิดเป็นสัน
เป็นชั้นๆเหมือนคอนโด เอา แต่ละเห็นมาละ
ๆเดี๋ยว
เด้อ นั่นแหละ
ใช่แล้ว อยู่ทางหลังจะมีอีกขอนหนึ่งพี่น้อง
ตอนนี้ก็ดอกสามสี่ดอกข้างหลัง อาจจะบ่เห็นสุดดอกปานใดเด้อพี่น้อง อย่างนี้โอเค
อื้อหือ
เอาก่อน เอาซาเล้งมาคือมันเถอะวะ
<laughs> ซาเล้งออกงาน
ซาเล้งออกงานงานแรก ขับซาเล้งครั้งแรกคือกันครับพี่น้องขับไกลปานนี้บ่เคยขับจักเที่ย ไกลๆแบบนี้เคยวนแต่อยู่บ้านนะ ในเดินบ้าน ไป
ยังนี่อยู่ทางหลังขอนนี่เบิดแล้วยังอยู่ทางหลัง
โอ้ย ต้องเก็บบ่หมดต้น
เอาดิ
สงสัยสิได้ปีนต้นไม้เก็บคือว่าล่ะ
ยังอยู่เทิงต้นไม้อีกนะ
เทิงต้นไม้อีกก็มี
นี่ดอกหนึงอยู่แต่หลังสองดอกสองดอก
ไปละ กลับมาพี่น้องเบิ่งครับ ที่สมพรปากเลยได้ปีนกกไม้คือว่าล่ะบัด
เก็บบ่หมดไหมพี่น้องอยู่อันขอนที่ว่าอยู่ทางหลังหันขึ้นไปเบิ่งพุ่นน่ะ
คุณครับ
ใช่ล่ะ <laughs>
เป็นจังไดบัด
โอ้ยสงสัยสิได้ปีนต้นไม้พี่น้อง
โอ้ ที่เป็นต่อมาตัวไอ้ซาเล้งนี่นะ
ไปให้พี่น้องเบิ่งก่อน อู้ยพี่น้องเบิ่งขอนนั่นเห็นบ่นั่น โอ้ยไอ้ก้อน
เอาแม่ก่อนเด้ ยังไง
<laughs> ต้นไม้
เอาแม่ก่อน
ขึ้นได้บ่ฮะสัตว์เดี๋ยวข่อยขึ้นเอง
มันอยู่ว่าหาสี่ก่อน เอาครับพี่น้อง
ขึ้นได้บ่น้อพี่น้อง
นี่คิวน้องต้นเด้อพี่น้องเด้อ
มันจะบ่มีอิหยังเหยียบพร้อมนะ
ว่าคือบ่เกิดตั้งกูใหม่ให้ได้เกิดในสมพรปากอีหลี ได้ขึ้นเอาอีหลี จับไปดีเด้อ
ตั้งเทิงไหม
งามบ่
งามอยู่ นี่เด้อพี่น้องครับต้นผ้าขึ้นมาเบิ่งเนาะนี่
เอาใจซอยครับ อยากขึ้นไปนั่งอยู่
พุ่นงามอีหลีพี่น้องเกิดยาวไปพุ่นล่ะแต่ว่าบ่ฮู้ตัวพุ่นสิได้ถึงบ่ <laughs> แต่ว่างาไม้มันหักพุ่นเป็นต้นพุ่นเนาะพุ่นหักแล้วก็ฟิวมาแล้วก็มาเสียบใส่หนีพอดีมันก็เลยเกิดอยู่เทิงฟ้าพี่น้อง
เมื่อกี้เก็บข้างล่างใบแห้งเงี้ยนะมัน
เดี๋ยวอันต้นเก็บกันนะครับตั้งแต่สิบ่ได้ถ่ายอยู่เทิงๆให้เบิ่งเนาะเพราะว่าเทิงสิถ่ายสิเก็บมันอันตรายนะพี่น้อง เดี๋ยวเก็บทั้งเทิงพี่น้องเบิ่งทั้งหลังเอานะครับเนาะ
เมื่อกี้ดอก โอ้ยซอย เชียร์ซอย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องเด้อให้ผ่านกด YouTube เร็วนะครับมวน
เอา
แล้ว
สิค่อยขึ้นไปแล้วเด้บัดนี้
อยากออกมาหาเก็บเห็ด เป็นทางการแล้วแหละโอ้
บัดเขาลงสิล่ะบัดนี้เขาสิลงจังไดบัดนี้
ลงทางเก่านะจะไปทางมันผุยต้นทางมันผุเก็บไป
ยับออกยับออกยับออกจากใต้นี่ก่อนถ้าเทียบมันหักกลาง
ลงทางเก่าลงทางเก่า ผู้บอกว่าได้ขึ้นผู้ขึ้นว่าได้บอก ค่อยๆเด้อ โอ้
นี่แล้วพี่นะ
เดินทางโดยสวัสดิภาพ
มาน้ำเก็บเอาตั้งรางแบบที่นี่พี่น้อง
ย่างปลามัดมือกับบ่เมื่อยทำขึ้นบ่ใหม่ติ
เออ เอาเถอะ โอ้ยถือกล่องอาญะเลยพี่
เก็บทั้งเทิงแล้วเก็บทั้งล่างอีก
หายก็ปีน หายก็ปีนบอกว่านี่แหละเขาจังหวะมาปลาลิงของแท้
หมดแล้ว
เม็ดเลย นั่นมันก็สีคือใบใหม่เนาะ จากอันใดดอกเห็ดจากอันใดใบใหม่พวกนี้สี
คล้ายๆกัน
กันนะด้วย เบิดแล้วล่ะพี่
หมดแล้วหมดแล้วหมดปะ ไป นั่น
ดอกหนึ่งพี่
ถ้าได้ดอกหนึงติดก่อนพอยัง
พออีกดอกหนึ่ง พี่มีดอกหนึ่งนี่พี่ โอ้โห นั่นแหละดอกหนึ่งนั่นใช่
ไปพออย่างนี้ข้างนอกๆติเราถนนผมบ่
อ๋อนั่นนั่นนั่นขอนนั่นนะ
มีบ่ ที่ส่งคืออยู่เนาะ
ขอนนี่
เห็นที่บ่ ไป
เอ้ยอยู่ใส่
ดอกหนึงถ้าพี่มันติดข้างหลังนี่นะ
อยู่ใส่บุ
มันเหี่ยวหมดซะ มาหันกันย่างน้ำหากันจะว่าเฮ็ดเหี่ยวออก เนี่ยลงป่า
เยอะ
เพิ่นก็ไว้เพิ่นแพร่พันธุ์ซะ เห็นบ่ แต่ว่าอยู่ทางหลังทางข้างๆสิเด้ โอ้เคลียร์ใหม่ก็พอเคลียร์ใหม่ มันก็สวย ขออีกค้อนหนึงครับพี่น้อง สวย
หมานสุด
ก็เสียไว้
สุดๆของความหมาน หมดงามแดงไอ้หมดแดง
หมดเดียว นี่
ออกป่าแล้วเด้อครับพี่น้องครับหาทางยางออกป่ากันเต็มตาสองหน่วยละ ว่าแต่สิบ่พอดอกครับพี่น้องครับหมานคือเก่าแต่ว่าเขามาเล็กเติมนะพี่น้อง
ครับยางออกป่านะครับมาพออีก 2-3 ดอกอยู่ข้างทางพี่น้องเด้อนะครับ ตื่มกัน สือบ่เก็บเอาก็เสียดาย งามพอก็ต้องเอาครับ ไปพี่น้องออกป่าเหมือนกันครับ ครับพี่น้อง ว่าสิบ่เอาดอกมันหางาม สุดเด้ ไปย่างเพิ่นได้หลาย คุยจะได้
อันนี้มาได้ย่างโจรว่ะ
ย่างไปเอาสันย่างว่าอยากเสียงกับตาไว้ไว้พี่น้องเบิ่งพุ่นละ ไปครับพี่น้องออกป่าแล้วกันครับ
บ่ทันได้ฮอดรถง่ายดอกพี่น้อง
ท่านในฮอดรถง่ายครับพี่น้องเนี่ยไปใส่คือที่เตาฟอดโอ้มืดบึ้งมัน แต่ละบันเอาท่านเลย
ถนนทางเฮา
เอาพี่น้องเสื่อมกันอีกครับ ของพวกเด้ออีกสองดอก ก็อีก3 ดอก นะครับ มันครับพี่น้องนะ
คมไว้
คมเลยครับคมไว้ ให้มันนี่สิทุกมือนี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง คนใดก็จะแวะเบิ่งได้บ่อย ไปพี่น้องครับออกแล้ว
ที่นี่ที่ไหน
โคกหนองนา ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิขอปิดคลิปนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับหมานคือเก่านะครับ พี่น้องมาเบิ่งผลงานกันเด้อนะครับ วันนี้หมานเหมือนเดิมนะครับ โดนๆ มาเทื่อนึงนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ร่วมเดินทางเข้าป่าหาเห็ดนำบ่าววีนะครับ ก็น้องต้นน้องกรนะครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องนะครับ อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อนะครับ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และเก่านะครับ ก็ขอให้พี่น้องนะครับ สุขภาพแข็งแรงเด้อนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ ตลอดปีและตลอดไปครับ กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ